วันนี้สมศรีจะมาทำห่อหมกปลาแซลมอนเจ้า อันนี้น้ำตาลปี๊บเนอะ แล้วก็ไข่ พริกแกง ปลาแซลมอนเอามาจากที่ทำงานเป็นสองสามอาทิตย์แล้วมันแช่แข็งไว้ ใส่กะทิ แล้วก็เราก็จะคนให้น้ำตาลละลาย คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะเจ้า ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่ชูรสลงไปนิดนึง ใส่รสดี สูตรใครสูตรมันอย่างสมศรีว่าแล้วเนาะ ใครชอบหวานก็ใส่หวาน ใครชอบเค็มก็ใส่เค็ม ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ เสร็จแล้วเราจะขยำให้มันเข้ากันนะ ทำให้น้ำตาลละลาย ขยำให้น้ำตาลปี๊บละลายนะเจ้า คนไปเรื่อยๆ สูตรไผสูตรมัน ใส่กะทิลงไป ชิมดูว่าโอเคหรือยัง ใส่น้ำตาลลงปี๊บไปหน่อย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดนึง มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป นี่เนื้อปลานี่มันแช่แข็งไว้หลายวันแล้วเนาะ มันก็เลยเป็นสีนี่ ถามว่าเหม็นไหม มันเหม็นนะเจ้า มันสดอยู่แต่ว่ามัน มันแจ่ปลา แช่ไว้หลายคืนแล้ว หลายวันแล้วเนาะ แช่แข็งไว้ อันนี้ก็ใส่ใบโหระพา แล้วก็ใส่ เอ้ย ใส่กระชาย แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใบโหระพา เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันค่ะ อันนี้สมศรีจะเอาใส่ฟอยล์เนาะ เอากะหล่ำปีรองตูดมันก่อน ง่ายๆ สไตล์สมศรี เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพา ตามใจชอบเลยเจ้า ใส่ปลาลงไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้อบกันเนาะ พอสมศรีไม่นึ่งนะ สมศรีจะเข้าตู้อบเอา สองร้อยองศาประมาณ สิบห้านาที หรือว่า ยี่สิบนาทีแล้วแต่เนาะ ตอนนี้เราก็จะปิดฝา เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้อบกันนะเจ้า พอเราใส่ทุกอย่างลงไปละ สมศรีจะอบเอา มันง่ายดี อันนี้อบเสร็จแล้ว แกะออกมาดู สมศรีคิดว่ามันสุกแล้ว แต่เราจะเปิดดูสักนิดนึง โอเคแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเลยเนาะ ปลาสุกแล้ว มากินข้าว ห่อหมกปลาแซลมอน กินข้าวด้วยกันเจ้า โอ้ย ฮ้อน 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 มันจะกินเผ็ด ถึงจะอร่อย อร่อย กินข้าวด้วยกันเจ้า <laughs> ข้าวติดปาก เผ็ดๆ เนาะ เนาะ